ในช่วงชีวิตของผมนั้น วิ่งตามหารักแท้มาตลอด หวังว่าข้างหน้านั้น คงจะมีรักแท้รอผมอยู่ แล้วความรักของคุณล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ลองชมวิดีโอชุดนี้นะครับ คุณอาจจะเข้าใจความรักมากขึ้น เรื่องราวของความรักนั้น ผมว่าบางทีมันก็เหมือนเรื่องของเด็กๆ การที่เราชอบใครสักคนนั้น เขาไม่ชอบเรา เราก็แค่เลือกใหม่ เลือกใหม่ เมื่อเราเจอคนที่ถูกใจ เราก็รีบคว้ามาเป็นของเราครับ อย่าได้รอช้านะครับ บางครั้งเราก็ชอบเขามากนะ แต่เขาไม่ชอบเราอ่ะ ทำไงได้ก็คนมันชอบ ก็ต้องตื้ออยู่นั่นนะครับ ต้องพยายาม ต้องมีความอดทนนะครับ รอจนเขาใจอ่อน ผมเชื่อว่าเราต้องได้คว้าเขามาเป็นแฟนของเราอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกมนี้เป็นเรื่องจริงก็ดีสิครับ ผมก็แค่เดินเข้าไป คว้ามือคนที่ผมชอบมากที่สุด มาเป็นแฟนผม คุณว่าจริงไหม แต่ชีวิตจริงนั้น ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เราก็ต้องเลือก เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราด้วย ในบางครั้งนั้น เราก็อยากเป็นตัวเลือกให้เขานะ เราก็รอแล้วรออีก รอให้เขามาเลือกเรา ก็ไม่เลือกสักทีเอาละนะ ฉันจะเลือกแล้วนะ เลือกเธอเลย ไม่เอาอ่ะ เอาคนนี้ก็ได้ มาน่ะ ไม่ชอบฉันเหรอ งั้นฉันเลือกใหม่ก็ได้ คนไหนดีนะ คนนี้ละกัน ไม่เอาอ่ะ อย่าเลือกฉันเลย เธอไปเลือกคนใหม่เถอะ เอาคนนี้ก็ได้ นะเธอ มาเป็นแฟนฉันสิ บางครั้งเราก็เลือกยากเลือกเย็นเหลือเกิน ก็ไม่มีใครมาสนใจเรา เราก็ต้องพยายามล่ะคนเรามันก็ต้องมีคู่สักวันล่ะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกต่อไป ค้นหาต่อไป ในที่สุด เราก็ต้องเจอล่ะ คนที่เขาเต็มใจไปกับเรา จริงๆ เอาละนะ ถึงคิวฉันแล้ว เอาคนนี้ละกัน ไม่ครับ เธอไปเลือกคนใหม่เลย ฉันเลือกคนใหม่ก็ได้ คนไหนดีนะ คนนี้ละกัน ป่ะเธอ ไปด้วยกันนะ มา มา เธอมาเป็นของฉันซะดีๆ เอาละนะ คิวฉันบ้าง เธอมากับฉันเลย กับหลายๆคู่นั้น ผมว่าเป็นเรื่องง่ายได้เหลือเกิน ที่เราจะเลือกคนรัก แต่กับของเรานั้น ทำไมมันถึงยากเย็นเสียเหลือเกิน เราก็พยายามฉุดแล้วนะ พยายามดึงเขามาเป็นของเรา แต่มันก็ไม่ใช่สักทีอ่ะ ทำไมช่วงชีวิตมันถึงลำบากขนาดนั้น คุณว่าไหม แต่ก็ยังว่านะ เราก็ต้องเจอคนที่ใช่ ความจริงในใจที่ผมยังไม่มีใคร ก็เพราะว่าผมรอให้เธอมาเลือกผมไง ผมรออยู่นะ เข้ามาสิ เข้ามาเลือกผม นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมมีคนมาชอบผมตั้งมากมาย แต่ผมก็ไม่เลือกเขา ก็เพราะว่าผมรอเธอไง ความรักในมุมมองของผมนั้น ไม่ว่าเราจะรวย ยากจน สวยหรือไม่สวย เราก็ต้องมีคู่กันทุกคนนะครับ แค่รอเวลาคู่ที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ ผม บี บฏการ